สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สิบสี่ วันเมียหลวงตัดไหมแล้ว จากกรณีเจ้าของคลินิกเสริมความงามชฎาลักษณ์คลินิกโพสต์เรื่องราวความคืบหน้าการเสริมความงามให้นางสาวจอยเมียหลวงที่เคยตกเป็นข่าวหลังบุกงานแต่งของสามีตำรวจที่แต่งงานซ้อนนั้นเมื่อวันที่ เก้า เมษายน หกสี่ ทีมข่าว amarin tv ลงพื้นที่คลินิกเสริมความงามชฎาลักษณ์คลินิกอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนางสาวฉัตรชฎาภารักดีอายุ สามสิบ ปีเจ้าของคลินิกเปิดเผยว่าภาพของคุณจอยล่าสุดนั้นทางคลินิกได้ศัลยกรรมทำตาสองชั้นเสริมจมูกรองปลายกระดูกอ่อนหลังหูฉีดฟิลเลอร์ปากเสริมคางวีเชฟฉีดโบท็อกซ์ปรับรูปหน้าสลายไขมันบนหน้าและทำลักยิ้มให้กับคุณจอยหลังจากนี้มีแผนจะเสริมความงามให้อีกหลายรายการตั้งงบค่าเสริมความงามอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า แสนบาทโดยหลังจากที่คุณจอยได้ทำศัลยกรรมเจ้าตัวก็มีความสุขขึ้นเพราะเขาสวยขึ้นและชีวิตเปลี่ยนไปเหตุที่ตนทำศัลยกรรมให้คุณจอยเพราะหลังจากที่ได้ดูข่าวก็รู้สึกสงสารและอยากช่วยเหลือสร้างเรื่องราวดีๆก็อยากแสดงศักยภาพให้ประชาชนได้เห็นศักยภาพของหมอในคลินิกซึ่งหลังจากที่ได้ช่วยคุณจอยก็ทำให้คนรู้จักคลินิกมากขึ้นล่าสุดเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาเจ้าของคลินิกได้โพสต์อัปเดตความคืบหน้าล่าสุดระบุว่า สิบสี่ วันเมียหลวงตัดไหมแล้วอัปเดตล่าสุดโอ้ยผัวใหม่ต้องเข้าแล้วป่ะเรียกได้ว่าสวยขึ้นมากๆเลยทีเดียวครับ ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ